สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดถึง 7 วันกันนะคะ ประจำปักหลังของเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2565 เรามาถึงผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ มาดูนะคะว่าการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะมีไหม ตัวเลขนำโชคที่มาดามให้ 45742 นะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ นี้เรามาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์การงานของคุณจะเป็นอย่างไร เขาบอกว่าการงานในช่วงนี้อาจที่จะ อย่าคาดหวังอะไรมากเกินไป ถ้าคุณคาดหวังมากเกินไปจะไม่เป็นอย่างที่คิดนะคะ งานของคุณอาจจะไปแบบเรื่อยๆเฉยๆ อาจจะมีความท้อสักนิดนึงในตอนนี้เพราะว่าคุณตั้งเป้าไว้สูงนะคะสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือใครที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับต้องมียอดขายนะคะ คุณอาจจะตั้งเป้าสูงเกินไป มันจะทำให้คุณท้อได้ เพราะฉะนั้นปล่อยไปตาม เขาเรียกว่าปล่อยไปตามธรรมชาติจะดีกว่าจะได้ไม่ต้องเครียดนะคะ งานของคุณน่ะถือว่าประสบความสำเร็จอยู่นะ เพียงแต่ว่าไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่คุณต้องการเท่านั้นเอง แต่ก็เรียกว่าไม่ได้ขี้เหร่จนเกินไป แต่ใครที่ไปสมัครงานในที่นี้เขาบอกว่า เวลาไปสมัครงาน ให้ดูให้เรียบร้อยก่อนนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุคลิกภาพเอกสารต่างๆ เดี๋ยวพอไปถึงที่สมัครงานแล้ว มันจะกลายเป็นว่าคุณเตรียมของไปไม่พร้อม หรือคุณอาจจะเตรียมความพร้อมไปไม่เต็มร้อย อาจจะไม่ได้งานก็ได้นะคะสำหรับใครที่จะไปสมัครงานนะคะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์เนาะ ทีนี้มาดูว่า <coughs> สำหรับใครที่ไป present งาน ใครที่ทำงานแล้วต้องเอางานไป present เนี่ย คุณดูเอกสารอะไรให้เรียบร้อยนะคะ คุณเตรียมความพร้อมเสื้อผ้าหน้าผมให้ดูดีเข้าไว้ ถึงจะประสบความสำเร็จ ในที่นี้เขาบอกว่าพอถึงเวลาแล้วเหมือนคุณรีบๆร้อนๆมากเกินไป พอไป present งานแล้วเนี่ยมันออกผลออกมาไม่ค่อยดีนะคะ จะไม่เป็นที่พึงพอใจหรืออาจที่จะไม่ได้ตามที่คุณต้องการก็ได้ มาดูถึงเรื่อง รายรับรายจ่ายกันบ้าง รายได้ของผู้ที่เกิดวันจันทร์จะเป็นอย่างไร เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์กระตือรือร้นให้มากกว่านี้อีกสักนิดนึงนะ คุณมีโอกาสที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้มากเลยทีเดียว เพียงแต่ว่าคุณทำน้อยเกินไป ทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อย คุณจะมีความรู้สึกว่า ทำไมมันได้แค่นิดเดียว ทำไมมันน้อยจังนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าความกระตือรือร้นของเรายังไม่เพียงพอ ต้องให้มากกว่านี้อีกหน่อยนึงนะคะ มันถึงจะได้เหลือกินเหลือใช้นะคะ เหลือกินเหลือเก็บบ้าง ค่าใช้จ่ายเยอะนะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะรายได้ไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นควบคุมดูแลบัญชีให้ดีๆหน่อย มาดูถึงเรื่องความรักกันบ้างสำหรับคนโสดมีเกณฑ์ว่าจะพบรักกับผู้ที่ คนโสดจะได้พบรักกับคนที่เด็กกว่านะคะหรืออาจจะเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกันแต่มีนิสัยเหมือนเด็กเป็นคนที่มีนิสัยสดใสร่าเริงเข้ากับคนได้ง่ายพูดเก่งคุยเก่งชอบกินชอบเที่ยวแต่เป็นคนฉลาดนะคะ แต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วมีเกณฑ์ของการที่จะได้บุตรนะใครที่เฝ้ารอคอยว่าจะมีโอกาสมีลูกไหมมีเกณฑ์ของการที่จะได้บุตรนะคะ มาดูเรื่องสุขภาพกันบ้างสุขภาพสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์เขาบอกว่าสุขภาพแข็งแรงดีนะวัยหนุ่มสาวก็สุขภาพแข็งแรงดีถ้าสำหรับคนที่50อัพแล้วก็อาจที่จะต้องดูเกี่ยวกับเรื่องโรคลมนะคะอาจที่จะมีอาการของการที่เรียกว่ามีกรดไหลย้อนมี แน่นมีลมในกระเพาะอาหารนะคะแล้วก็บางทีอาจจะมีกลิ่นปากบ้าง เดินเหินอะไรให้ระมัดระวังอย่าเดินเร็วเกินไปนะคะ ก็สำหรับใครที่ วัยที่กำลัง อยากจะมีลูกนะคะอยากจะมีลูกอยากจะมีบุตรมีเกณฑ์ของการจะมีบุตรเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย2ตำแหน่งแล้วขึ้นมาว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์มีเกณฑ์ของการจะมีบุตรได้ มาดูถึงเรื่องโชคลาภกันบ้างเขาบอกว่าโชคลาภจากลาภลอยผู้ที่เกิดวันจันทร์ไม่ค่อยมีนะคะจะมีโชคลาภเกี่ยวกับการที่ทำงานมากกว่า จะมีงานเข้ามาถึงแม้งานจะมีอุปสรรคแค่ไหนก็ตามแต่คุณจะฝ่าฟันไปได้เขาบอกว่าโชคลาภของคุณเป็นเรื่องงานเรื่องการที่คนอื่นดูว่าโอ้โหมันยากเย็นแสนเข็ญแต่คุณสามารถฝ่าฟันและข้ามอุปสรรคเหล่านั้นไปได้และประสบความสำเร็จด้วยนะคะเพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันจันทร์เองอย่าไปคาดหวังกับเรื่องลาภลอยมากเกินไปนะคะโชคลาภของคุณเนี่ยอยู่ที่ผลงานของคุณมากกว่าที่จะเข้ามาแล้วก็จะทำให้ถูก ตาต้องใจ ผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้น <coughs> ลาภลอยถ้าจะหวังก็หวังแค่เพียงเล็กๆน้อยๆพออย่าไปเล่นมันเยอะนะคะ ก็ตัวเลขนำโชคที่มาดามให้สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ 45742 นะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์แล้วนะคะใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับมาดามด้วยนะคะใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดาม ช่องทางการติดต่อไปที่ Facebook ของมาดามนะคะมาดามณัชคนอ่านดวงหรือจะไปที่เพจของมาดามก็ได้ค่ะดูดวงไพ่ยิปซีบายมาดามณัชค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ